ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้มีกิจธุระที่ JJ ก็เลย พอดีเอา ของมาเข้าร้านกับน้องที่ออฟฟิศนะครับก็เลย จัดข้าวของเสร็จเรียบร้อยก็ถือโอกาส แวบมาดูตึกแดงอีกแล้วก็ที่จริงๆหาเรื่องมาตึกแดงเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะอาทิตย์ก่อนก็มาไงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายซึ่งคราวที่แล้วที่มาเนี่ยไปเจอร้านรองเท้ามือสอง อยู่ร้านหนึ่งซึ่ง เขาเจอไอ้นี่ว่ะ Vibram Five Finger แต่ผมก็ เสียดายอย่างหนึ่งที่ว่า รุ่นนั้นอ่ะมันไม่รู้ว่าเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ใช้กับกีฬาทางน้ำแบบพวกเล่นเซิร์ฟเล่นเรืออะไรอย่างงี้มั้งซึ่งที่เราหาคือเราหาสายวิ่งใช่ไหม ไม่เป็นแบบ V-Run ก็เป็น V-Trail อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อ่ะขอมาดูอีกทีแล้วกันวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่า จะมีหลุดมาอีกหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วก็เลย แวะมาดูหน่อยละกัน เพราะยังไงวันนี้ก็ยังมีภารกิจที่ต้องไปให้อาหารแมวเพราะว่า คุณแฟนเขา มีงานใหญ่วันเสาร์นะครับ แล้ววันนี้กลับดึกต้องไป set up ก็เลย กลายเป็นหน้าที่ผมที่ต้องไป รับใช้นายท่านนะฮะก็นี่ข้ามมาจากสวนจตุจักรแล้วแล้วก็ กำลังจะเข้าไปตึกแดงนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าตัวอาคารแล้วก็ขอเอาฟิลเตอร์ออกก่อนนะครับ ช่วง เชี่ยโคตรเจ็บเลยเมื่อกี้ ตอนเดินเข้าแม่งไม่รู้ว่าข้างล่างแม่งมี step ไอ้สัตว์เตะปูนไปเต็มตีนเชี่ยเจ็บ ก็ชั้นที่เป็นของมือสองที่ขายกันเยอะๆสายแฟชั่นสายอะไรก็น่าจะอยู่ที่ชั้น4นะครับ ครับชั้น4นะ ที่จะมีร้านเยอะแล้วก็พลุกพล่านหน่อยเดี๋ยวดู แต่ร้านรองเท้าผมไปทางด้านนู้นเนาะเดี๋ยวไปดูซะหน่อย ถือว่ายัง รอดไปนะครับเพราะเอารุ่นเดิมมาแล้วก็ไอ้ที่เขามีอยู่ในร้านก็ไซส์ใหญ่เกินไปมีรองเท้าคล้ายๆแบบเหมือนรองเท้าอเมซอนที่เป็นแบบรองเท้าจีนอ่ะ ก็ผมก็แอบจะสั่งอเมซอนมาอยู่หลายรอบเหมือนกันนะแต่ก็ ไม่อยากใส่รองเท้าที่ไม่ได้ลองก่อนอ่ะ อันเนี้ยพอได้ลองจริงเชี่ยแม่งโคตรใหญ่เลย ก็ถือว่ารอดตัวไปนะฮะแล้วก็เขาก็ยังมีแค่รุ่นเดิม ซึ่งไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้มันเป็นรุ่นอะไรเหมือนกันแต่ว่าใส่วิ่งน่าจะพังเร็วอ่ะเพราะว่าไอ้พื้นรองเท้าที่เหลืออยู่ก็ค่อนข้างพังไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ ไม่น่าจะใส่วิ่งได้อีกสักเท่าไหร่อ่ะก็คือ อาจจะต้องตัดใจ ไปมือหนึ่งเลยละกันนะ ก็ถ้าอาทิตย์หน้าต้องมาทำความสะอาดร้านทำอะไรที่ร้านที่สวนอีกก็ไว้เดี๋ยวค่อยโฉบมาดูเรื่อยๆแล้วกันอยากลองไปไว้บั้มแล้วเหมือนกันนะแต่มือหนึ่งก็ราคาดูเดือดเหลือเกิน ก็ถือว่ายังรอดตัวไปครับผมก็ยังใช้ ลูน่ากันต่อไปนะฮะ ก็ดูเหมือน JJ วันศุกร์ก็จะเริ่มกลับมาคึกคักกันแล้วเนาะปิดไปนานก็เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกแบบ วันที่มาลงของอาทิตย์ที่แล้วก็รู้สึกว่าเขาเริ่มกลับมาแบบว่าเริ่มมีคนกลับเหมือนมีคนกลับมาเดิน เริ่มมี นักท่องเที่ยวคนจีนคนเกาหลีอะไรเดินขวักไขว่กันบ้างนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะ เพราะเคยมาครั้งหนึ่งว่าแบบโห ผีหลอกมากๆโคตรหลอนเลยแต่ก็ ขอแบบบรรยากาศอย่างนี้ดีกว่าไม่เริ่มมีร้านกลับมาเปิด เริ่มมีร้านมาลงของถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ขายดึกเท่าเมื่อก่อนที่แบบ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ไม่แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่กันถึงกี่โมงนะ เหมือนทุ่ม 2 ทุ่มก็อาจจะมูฟกันแล้วมั้งบางร้านนะ ก็ เป็นบรรยากาศที่ดีครับให้มัน มีเงินสะพัดกันบ้างเถอะ <laughs> ภารกิจต่อไปของวันนี้ก็ไปหานายท่านนะครับก็เดี๋ยวลงรถไฟฟ้าไปต่อรถเมล์ที่ สถานีศูนย์วัฒนธรรม ก็ลงรถใต้ดินไปแล้วก็ไปโผล่ตรงท่า ตรงอู่รถของ137พอดี ประมาณนั้น วันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีเนาะถือว่าฟ้าโปร่ง ยังไม่เจอแบบ อาทิตย์นี้แบบเชี่ยมาก เจอฝนแบบฝนตอนกลับบ้านเกือบทุกวันเลย มีเพิ่งมารอดเอา เมื่อวานก็รอดป่าวะเมื่อวานรอด มาตกตอนถึงบ้านพอดี ก็บรรยากาศดีครับ มีความปราณีให้คนค้า ขายได้ค้าขายวันเย็นวันศุกร์กันบ้างนะ แต่ก็ เห็นว่าตลาดไอ้นี่เปิดแล้วนี่เนาะ ไอ้หลังเอสพนาดที่เป็นตลาดรถไฟเก่าเห็นเขากลับมาเปิดกันแล้วเดี๋ยว ไปโฉบๆซะหน่อยก็ได้ โอเคเดี๋ยวลงใต้ดินแล้วเดี๋ยวไปโผล่นู่นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไป อ๋อ ผังก็คล้ายๆเดิมเนาะ เดินชมซะหน่อยสิ ก่อนไป เหมือนโซนริมก็ไม่ได้เป็นแบบว่าโซนของกินอะไรเยอะแยะแบ่งซอยแบ่ง pattern ใหม่มั้งเดี๋ยวต้องดูผังกันอีกที เพราะเมื่อก่อน3ซอยแรกมันเป็นของกินเนาะ เหมือนตอนนี้เขาล้างระบบไปหมดแล้ว เหมือนไม่ได้เป็นซอยยาวๆแล้วมีแยกตัดกันได้หมดเลย อันนี้ประตูทางเข้าจาก ตรงด้านหลังที่จอดรถนะเนาะ
เอ็งอยู่ด้านหน้าไงเขาอยู่ด้าน
โซนของกินมาอยู่ริมนี้เนาะแล้วก็ อาจจะต้อง ตัดเข้ามาโซนกลางมั้งไม่ได้โซนไอ้นี่เนาะ โซนข้างหลังปิดไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเป็นบาร์เยอะๆเนาะ ไปหมดแล้ว วัวทอง ก็ประมาณนี้ มวลชนของกินอยู่ริมนี้นะฮะก็ เดี๋ยวขอกลับไปกิน วัวทองให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ <laughs> ดีจะได้ไม่ต้องวิ่งไปตรงเจริญกรุงนะมีวัวทองตรงนี้ก็เดี๋ยวกินตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวเดินกลับไปกินวัวทองดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไปหา นายท่านกันนะครับ กลิ่นดีโคตรๆก็เป็นเนื้อย่างจากวัวทองโภชนานะครับ จะ <laughs> รีวิวในร้านเขาเลยก็เขินเอามาข้างนอกแล้วกันได้มา2อย่างนะครับ ก็มี เป็นชุดเนื้อย่าง5ไม้แล้วก็ผมสั่งลิ้นย่างมาเพิ่มอีกไม้หนึ่ง แล้วก็มีน้ำเต้าหู้วัวทองนะฮะ ลืมไปนะดูพลาดเอ้ยไม่สิ มีเนื้อย่างหม่าล่าด้วยแต่ว่าสั่งเป็นเนื้อย่างธรรมดามานะ แต่ก็ งานดีแหละ กลิ่นมันดีมากอ่ะ ช่ำๆ มีรสชาติแฝงอะไรที่บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ feel แบบ เหล้าจีนเหรอ เออว่ะ หรือซอส บอกไม่ถูกอ่ะแต่อร่อยจัง โคตรดีอ่ะ มันจะ perfect มากเลยนะถ้า มันมีเบียร์ชิงเต่าเนี่ย เห็นในเมนูแล้วแต่เขาไม่ ตลาดไม่ให้ขายนะเสียดายมากเลยอ่ะ มันแบบว่าให้ขายเครื่องดื่มของตลาดนะครับก็เลยแบบ หูยถ้าได้ชิงเต่านี่ฟินเลยอ่ะแบบ มันถูกต้องมากเลยนะ แบบกินเนื้อย่างแก้มเบียร์เนี่ยคราวหน้าไม่ต้องสั่งหม่าล่าแล้วอ่ะแบบ น่าจะดีอ่ะ ดีมากๆเลยอ่ะแบบ อุ้ย ไว้มีโอกาสถ้าไปที่เจริญกรุงจะต้องโดน combo เซตนี้นะครับ โคตรอร่อยอ่ะ นี่น่าจะเป็นลิ้นนะครับที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เห็นปะวะ โฟกัสไหมเนี่ย เฮ้ยโฟกัสใกล้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เชี่ยโคตรดี เชี่ยมันควรจะต้องมีเบียร์ว่ะ แม่งเอ้ย มันเบียร์มันจะดีมากเลยนะเนี่ยมันจะถูกต้องมากเลยอ่ะ มันแบบเนื้อหม่าล่าแล้วก็ เบียร์ชิงเต่านะ มันใช่อ่ะ เบียร์ช้างเราก็ไม่ค่อยชอบด้วยเคยกินแล้วก็พอได้แต่ว่าตอนเช้านี่หัวจะแตก ก็เลยไม่ค่อยไม่เห็นเขามีเบียร์ช้างแต่ก็ไม่ค่อยอยากกินนะครับมันทรมาน ที่ถ้ามันมีเบียร์ชิ้นเสามันจะดีมากเลยเนาะ นึกถึงตอนไปนู่นเลยอะ ตอนไปไต้หวันผมเจอซัปโปโรหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นรูปดาวอะ เป็นดาวสีเหลืองอะ เชี่ยโคตรลื่นยอมรับเลยว่า มีแพ็คหนึ่งก็กินหมดแพ็คหนึ่งอะแบบ มันดีมากอะ กินอย่างนี้แบบแม่งคิดถึงไต้หวันว่ะ ถึงแม้อากาศมันจะ ยังไม่ใกล้เคียงนะแต่ว่า เชี่ยนั่งกินเนื้อย่างจิบเบียร์นี่แม่ง เฮ้ย แต่ก็มาแนวสุขภาพดีถ้างั้นกินน้ำเต้าหู้ <laughs> หาจิบน้ำเต้าหู้หน่อยก็ได้วะ นี่นะฮะของบัวทองนะฮะ อันนี้เพื่อสุขภาพจริงอ่ะจืดเลยอ่ะแต่ก็ได้น้ำได้เนื้อแบบน้ำเต้าหู้ที่ดีนะ มันเลิศ มันเลิศ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยพาคุณแฟนมากินเนาะ เป็นการปิดเย็นวันศุกร์ที่ดีครับ ก็ เหมือนเราไม่ได้แบบ feel ออกมาเที่ยวเล่นอย่างนี้ขึ้นมาสักพักแล้วนะ เปลี่ยนบรรยากาศจากอยู่ออฟฟิศอุดอู้ ห้องสี่เหลี่ยม แคบๆมานานแล้วเนาะเปลี่ยน feel บรรยากาศแบบ ช่วงนี้ก็มีแค่อะไรวะไปโรงพยาบาลรามากลับบ้านเข้าออฟฟิศไปส่งแม่ เข้าออฟฟิศ <laughs> วนอยู่ประมาณเนี้ย มีวันเนี้ยเพิ่งได้แบบเอาของมาลงที่สวนนะแล้วก็เดินเล่นตึกแดงแป๊บนึง นั่งรถมานี่ก็มาตลาดนี่หน่อยก็ยังมีเวลาทำตัวไร้สาระช่วงนี้ก็ขอเก็บเกี่ยว อารมณ์ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าในวันที่พ่อกลับบ้านแล้วจะได้ออกมาแบบว่าเละๆเละๆเทะๆอะไรกันแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่หรือเปล่านะฮะ ก็ มีเวลาก็รีบใช้ก่อนนะครับ ให้ย่อย แต่ก็มันจะดีกว่านี้มากถ้ามันเปลี่ยนจากน้ำเต้าหู้เป็นเบียร์ <laughs> มันจะเข้ากันมากกว่าเยอะเลยอ่ะกับเนื้อย่างอ่ะ โอเคครับ เสร็จกิจกรรมที่นี่แล้วแล้วก็ ไอ้ซอยอื่นๆยังไงเดี๋ยวไว้มาเดินเก็บอีกทีวันหลังกับคุณแฟนแล้วกันนะเพราะว่า นี่ก็ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวนายท่านจะหิวพิโรธกันซะเปล่าๆรีบกลับไปให้ข้าวให้น้ำให้ปลาแล้วก็ผมจะได้รีบกลับบ้านไปนอน เผื่อพรุ่งนี้เช้า จะได้ วิ่งกันสักนิดสักหน่อย วันนี้เป้าหมายที่จริงๆ ที่แวะเนี่ยผมอยากมาบัวทองนี่แหละ <laughs> รู้พิกัดแล้ว ได้อุดหนุนแล้ว ดี ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยไปถล่มสำนักงานใหญ่ ที่เจริญกรุงนะครับ โอเคครับไปจากที่นี่กันดีกว่า